อันนี้เป็นบรรยากาศภายในของตัวท็อปครับ ตัวแกนก็จะมีไฟส่องสว่างตรงนี้ให้ครับนี่ตรงนี้ โอ้เหมือนเครื่องบินเลยครับ แล้วก็มีไฟปรับสีตรงนี้ได้นะครับ ปรับสีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับเปลี่ยนให้ดูครับ นี่สีฟ้า สีอำพันสีส้มนะครับ นี่ก็จะดูหรูอีกแบบนึง นี่ ประตูนี้เวลากลางคืนเนี่ยคือมันจะสว่างสวยเลยนะครับ เหมือนเครื่องบินเลยอะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีไฟเหมือนในเครื่องบินนะครับ ก็คือไฟ ไฟส่องอ่านหนังสือนะครับ ตอนนี้เป็นลำโพง ไฟด้านในทั้งหมดดูอบอุ่นครับ แล้วก็เบาะเนี่ยนุ่มมาก เนี่ยนุ่มมากนะครับ นุ่มคือแบบ มิกกี้เมาส์ด้วยเบาะมิกกี้เมาส์เวลานั่งนี่คือ ฟินอะผมบอกเลย มันดู วี ไอ พี จริง ๆนะครับ แล้วก็นี่ ตัวระบบแอร์อะไรอย่างเงี้ย อยู่ตรงนี้หมด บรรยากาศภายในนี่คือกว้างมาก ๆ ครับ พี่พี่วิชัยเนี่ย พรมพื้นผมบอกเลยคือ มันมันดีจริง สภาพภายในนี่คือปุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีสึกหรอไม่มีแบบสีถลอกอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวกิ๊กให้ดู อ่ะเนี่ย เบาะคนขับฟองน้ำนี่แน่นเปี้ย <laughs> ไม่มียุบไม่มีอะไรเลยนะครับ พวงมาลัยก็แบบ คือเนียนหมดอะนะครับ เนียนหมด ปุ่มนี่คือปกติถ้าใช้งานเยอะๆเนี่ยปุ่มมันจะลอกมันจะถลอกนะครับ แต่เนี้ยไม่ไม่เลยนี่ ไม่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะ ไม่มีริ้วรอยเลยก็ว่าได้เนี่ยครับ ถ้าคือสภาพแล้วก็เมื่อกี้กิ๊กลองขับมานะครับ จากมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มาที่บริษัทของลูกค้านะครับ มาที่บริษัทของลูกค้าคือนี่ รถก็จะมีเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่บริษัทใหญ่นะครับ บริษัทใหญ่โต ข้างในนี่คือ บรรยากาศดีมาก เนาะอันนี้ก็ของเราเอง <laughs> เอามาเสียบ กับแบตหมดเนาะเดิมๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ maintenance ศูนย์ตรงทุกระยะ แล้วก็ ถนอมจริงๆของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวกิ๊กให้ไปดูข้างนอก